ท่านลูกจะยกเลยไหมยกเลยแบบอุ้ย
เฮ้ยมีช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่
วันนี้มัน บ้านยังซื้อ สวัสดีครับ มายามลอบเหมือนเดิมแล้วครับ วันนี้ก็ย้ายมาหลังนึงครับผม ดักไปเรื่อยย้ายไปเรื่อยยามไปเรื่อยอย่างนี้นะครับบ่อนไหนไม่เข้าก็ย้ายไป มากับผ่านภูมิสองคนเหมือนเดิมแล้วครับ
สวัสดีครับ
รุ่นหลังนี่กันครับได้ยังบ่อยเนาะภูมิเนาะ
ใช่หลังหมานที่ละ
หลังหมานสุดเลยหลังนี้นะ ได้มา 4-5 ตัวแล้วครับหลังนี้เพราะช่องมันสวย แต่ผมจะลองยกดูก่อนนะไม่อยากทำลายที่ทำไว้ วันนี้เงียบ วันนี้ไม่มีครับ ไม่มีก็จะวางไว้คืนนะ ปกติมาไม่ค่อยเคยพลาดหลังนี้ อีกหลังหนึ่งตรงนี้ครับ มาเข้าหลังนี้แทน <laughs> หมานไหมเนาะวันนี้จะหมานไหมฝนไม่ตกครับ
หลังนี่ก็ยังสวยเนาะ
ถ้าฝนตกอ่ะปลาจะวิ่งดี หลังนี้ก็สวยนะทำช่องไว้ แต่ดักเอาปากมาจากทางนู้นครับเอาปลาวิ่งออก หลังนู่นเอาปลาวิ่งเข่าครับ โอ้ยเดี๋ยว หอยเขาอาดเท้า เงียบจังเลยไม่มีตึงตัง แต่ก็ไม่แน่นั่นอุ้ย เห็นแล้วครับ
ดึงเรือเขาไปหน่อยดิ
นี่ มูมา ไปดูเลยพี่น้องเด้อ เห็นตัวแล้วเมื่อกี้
นี่เนาะ
รุ่นโลรุ่นโล
ช่อนนี่
รุ่นโล รุ่นโล
อู้โลแน่ตัวนี้ช่อน
รุ่นโลครับ เฮ้ย เครื่องเลย มาเข้าหลังนี่จริงๆด้วย
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่วันตับ
เอาไปวางบนเรือกันครับพี่น้องครับ นี่ก่อน ให้มันลงเรือได้ลงเรือเราโอ้โหกวนเลย เดี๋ยวผมขอจับแป๊บนึง รุ่นอาจจะโลนึงพอดี หรือไม่ก็เกือบ เอาละ พี่น้องครับ นี่ มีตัวใหญ่ๆปลาน้องเนี่ยครับเขาแต่ละตัวนี่เนาะ ปลานิลก็แบบอุ้ยปลานิลเราเคยได้รุ่นโล8นะผมเนาะ
ครับ อ้วนตับ
รุ่นโลวัว วันนี้ยังเพิ่งจะยามเรียกว่าสองหลังนะครับ เพิ่งจะยามสองหลังมีตัวแล้ว โอ้ อย่างนั้นก็ลุ้นกันยาวๆครับมีจุดหนึ่งอ่ะปลานิลชอบเขาเหมือนกันนะเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวดักไปคืนครับผม มันมา หลังนี้ก็เคยเข้านะครับ อู้หลังลอบสะอาดดีครับไม่มีตะไคร่น้ำยังมีได้รุ่นนะครับ คือปลามันกระทุ่งปลามันดิ้น จนตะไคร่ไม่เกาะ เป็นตะข่ายอะ มีรุ่นอย่างเนี้ย อุ้ยไม่มี <laughs> ได้ลุ้นนะ เดี๋ยวก็เข้าทุกวันนะครับ หลังถัดไปครับเคยได้ตัว 1.8 โล มันนินใหญ่ครับ รุ่นกันครับ มีลอบอยู่20หลังครับพี่น้องลืมบอก หลังนี้ครับเคยเข้าครับช่องนี้ เคยเข้า วันนี้โอ้โห วันนี้ก็เข้าตัวใหญ่มาก
ใหญ่ ปักเอฟ
ใหญ่จริง
อ้วนตับ
หกกับหก แต่ปลาเขาตัวใหญ่อย่างนี้เนาะ เอ๊ะเต่าสายพันธุ์ไหนสวยจังเลย กระดองสวยมากเลยอะ เนี่ยมันทรงแปลกๆนะ โคตรเข้าไปจ่อยหัวอย่างงามตัวนั้น
นะครับดูเรียกครับผม
สวยนะ เต่าสายพันธุ์ไหนเนี่ย เนี่ยลองดูสิไม่เชื่อมันแปลกๆไงกระดองก็แปลกๆไม่เหมือนที่เราเคยเห็นนะ หัวยังสวยแล้วคออย่างยาวด้วยนะ เดี๋ยวจะปล่อยละ นะโชว์ตัวแป๊บหนึ่งสวยมากเลย ปล่อยนะ ปล่อยที่เดิมนี่แหละเนี่ยด้านถ่ายด้านเนี่ยมันเอาไปปิดมิดเลยอ่ะ แสดงว่ามันต้องควบคุมแผ่นนี้ได้ด้วยนี่แผ่นตรงนี้
งอเลยงอ
สามารถ พับออกมาได้อ่ะโอ้เจ๋งอะเต่าพันธุ์ไหนเนี่ย เอาไปไกลรอบหน่อยเด้อมันไม่ตายแล้วครับโยนได้เต่าอะ
สมัยโบราณก็บอกปล่อยเต่าให้โยน
นกตื่นเกลียวเลย เสียงนกเอนะ นกอีโก้ง ดูครับธรรมชาติบ้านผมว่าดีแค่ไหนครับเสียดายครับเขาจะลอกเร็วๆนี่ครับปีหน้าได้เขามีโครงการจะลอกแล้วแต่นึกเสียดายธรรมชาติเหมือนกันนะนึกเสียดายระบบนิเวศเหมือนกันแต่ก็ยังว่าแหละ เพื่อระบบชลประทานที่ดีขึ้นเนาะ แต่ใจนึงก็อยาก ให้เขาลอกแค่ส่วนหนึ่งเพราะมันกว้างมากลอกส่วนหนึ่งเหลือระบบนิเวศไว้ส่วนหนึ่งใจจริงอยากให้เป็นแบบนั้นครับแต่ไม่รู้ผู้นำเขาจะคิดยังไงอันนี้ผมก็ไม่ค้านไม่อะไรหรอกเพียงแค่ ออกความเห็นเล็กๆน้อยๆนะครับใจจริงอยากให้รักษาระบบนิเวศเอาไว้สักซีกหนึ่งสักเสี้ยวหนึ่งก็ยังดี ที่เหลือก็ ขุดลอกเป็นบึงไปนะครับ แต่ถ้าขุดลอกหมดเนี่ยระบบนิเวศแบบนี้ไม่จะไม่เหลืออีกแล้วนะครับ หมดแน่นอน นกน้ำนี่แบบ ไม่มีที่อยู่เลยอะนะ ป่านะชุ่มอยู่ดอกแต่นกน้ำจะไม่มีที่อยู่เนาะ แต่ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ผู้นำ แต่ผมก็เสียดายระบบนิเวศ อ่ะวางไว้คืนครับ สามหลังสุดท้ายครับหยัดไว้ในป่าลำธารครับ ถ่ายเข้าไปในร่องนะ หวังว่าปลามันจะเข้ามาครับแต่ยังไม่ได้สักทีนะ
นี่ทำไมหลังรอบเปียกๆ
นี่
<laughs>
ได้ลุ้นอีกแล้วนี่
จะหลอกตัวเองอยู่หรือเปล่าเนี่ย
หลอกเราอยู่เรื่อยเลย เดี๋ยวหาเรือสักครู่ ทางลูกจะยกเลยไหมยกเลยอุ้ยนั่นอุ้ย
เฮ้ยมีช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่
เรือไปชนมันพอดีเลยเอาเดี๋ยวผมลงเรือแป๊บนึง โอ้มีตัวกระโดดโชว์ละ
หลบชนพอดีตื่น
เราหยัดปลาช่อนไว้ได้ผลจริงๆครับ ดักตื้นๆครับปลาช่อน อุ้ยโอ้ ตัวอุ้ยรุ่นใหญ่เหมือนกันครับ
อุ้ย ใหญ่กว่าตัวนี้มั้ง
โอ้เท่ากันเท่ากันเลยรุ่นเดียวกันเลยปลาช่อน
ประมาณโลเอ็ด โลเอ็ดโลสองมานี้
โอเคมีเต่าด้วยตัวหนึ่งยังไม่ตายด้วยเดี๋ยวปลดปล่อยครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปหลังเรือนะ
อ้วนตับเดียว
อ้วนตับเลย วันนี้เราหมานครับ เอ้า วันนี้เราหมานพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวรอบอีกสองหลังให้รุ่นด้วยนะ
ไซโลสองตัว
ใช่จะเป็นปลาช่อนครับวันนี้ เต่าอีกตัวหนึ่ง
คนละสีกับตัวนั้นในเต่า
คนละสายพันธุ์เต่าไปก่อนนะน้องเต่า เต่าไปนะครับ น้องช่อนจะมาแล้ว โอ้ย
อุ้ยมีทรงใหญ่อยู่
อุ้ยออกไปนู่นเลยออกไปนู่นเฉย ออกไปแล้ว เดี๋ยวนะครับ ผมไม่ยกโชว์นะครับ แข็งแรงมากเฮ้ยออกไปแล้วออกไปแล้วปุ้มออกไปแล้วปุ้ม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตื่นเต้นเชียว แหมทำตื่นเต้นเลยนะเนี่ยเท่ากันไหม
เท่าพอดีเป๊ะเลย
นี่นะตัวใหม่นะ
ครับ
นู่นตัวแรก
เท่ากันเลย
เท่ากันเลยผลกันเลยแยกไม่ออกเลย
<laughs>
รุ่นเดียวกันเลยครับประมาณรุ่นโล
โลหนึ่งโลสองมานี่แหละ ไม่ขาดเนี่ยโล
เหลืออีกสองหลังนะ
แต่อ้วนนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวอีกหน่อยแล้วเราจะทำเบ็ดมาใส่เบ็ดกันนี่ด้วยนะครับ แต่ต้องเป็นเบ็ดที่ ต้องใหญ่หน่อยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว <laughs> ง้างนะครับกำลังทำชุดเบ็ดสำหรับปลาใหญ่อยู่นะครับเดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวเราจะมาใส่กันด้วยไปช่อนหลายครับมาสำรวจไว้ละอย่างนี้ เหยื่อคงไม่พวกเหยื่อลูกปลาผมว่านะ สักครู่นะครับเดี๋ยวใส่ไปคืนครับ ตั้งแต่ดักแบบใหม่เนี่ยเริ่มได้ผลแล้วครับเริ่มรู้วิธีการดักครับ จากน้ำตื้นๆ เอาหญ้าคลุมบนหลัง ด้านหน้ารอบนะครับแต่ด้านท้ายไม่ต้องคลุมปล่อยให้ป๋าแบบ นึกภาพนะครับป๋ามันมาใต้น้ำมันมามองแบบเนี้ยแล้วมันก็มองเห็นแสงสว่างด้านท้ายนั่นแหละมันก็เหมือนเป็นช่องแบบนาวายเข้าไปอะไรเงี้ยนะครับ เราก็เลยด้านหลังเราไม่คลุมครับแต่ด้านหน้าเราคลุม เนี่ยเราก็เอายามาคลุม นะครับด้านหน้านะเฉพาะด้านหน้า ด้านหลังปล่อยโล่งเลย โดยเฉพาะปลาชะโดมันจะถ้าคลุมด้านท้ายปลาชะโดจะไม่เข่าเลย แต่ตั้งแต่เราดักมาก็ยังไม่ได้ปลาชะโดสักทีเลยนะ <laughs> แต่สักวันแล้วครับนะเดี๋ยวมันรอดูกัน แต่ปลาช่อนนี่ก็ชอบมีแต่ใหญ่ๆนะ ช่อนปลานิลมีแต่ใหญ่ๆครับเหลืออีกหลังนึงครับผมอีกสักตัวเนาะ <laughs> ดูครับธรรมชาติสวยไหมล่ะครับพี่น้อง บึงน้ำ พืชพันธุ์ธัญญาหารไม่อดไม่อยากเลยครับ พื้นที่ชุ่มน้ำที่อุดมสมบูรณ์ครับผม เดี๋ยวผมขึ้นเรือแป๊บนึงนะครับ เรียบร้อยหลังสุดท้ายอยู่ตรงไหนเนี่ยลืมละอยู่นู้นครับ <laughs> ขอมาหยัดไว้ในป่าลำพันนี่ครับเดี๋ยวนี้ รู้เทคนิคแล้วนะครับ
เนี่ยใส่ปลานิลเนาะช่วงนี้เนาะ
ตอนแรกเราก็ใส่เต็มช่องแบบนี้แหละแต่มันก็ไม่ค่อยได้ผลนะ
ดูตื้นเลย
<laughs> ได้แต่พวกปลานิลในวันฝนตก ช่วงนี้เน้นไปช่อนไปก่อนนะครับน้ำตื้นๆอีกหลังนึงอยู่ไหนนี่
อืม ลืมเลยจี <laughs> ลืมจริง
ขอนึกก่อนนะโอ้นู่นตรงนู้นนู่นตรงเกาะตาลนู่น ไปถ่ายไปอีกหน่อย อ่ะ หลังสุดท้ายครับ อยู่นู่นครับ ไอ้พันภูมิมันคนรุ่นเลยครับ เขาหันเรือยาก <laughs> หลังรอบไม่เปียกแต่ก็ไม่แน่นะครับ สายใหญ่ติดมันชอบนิ่งนะ หลังสุดท้าย สุดตัว
โอ้ย
<laughs> ไม่ครับถอยออกเอาเรือขึ้นฝั่งครับ เดี๋ยวไปดูผลงานบนฝั่งกัน ฝั่งแล้ว วันนี้มัน บ้านยังเสือ โอ้โห รอบ20หลังครับ วันนี้ได้ปลาช่อนรุ่นโล2ตัว แค่นี้ก็เป็นที่น่าพอใจแล้วล่ะครับพี่น้อง ธรรมดาแล้วเนาะวันฝนไม่ตกครับผมมีตัวนี่ก็ดีใจแล้วนี่ ขึ้นบ้านอย่างเสือ อีกแล้ววันนี้ ปลาช่อนตัวเท่านี้ทำอะไรกินดีครับพี่น้อง น้ำยาขนมจีนไหม <laughs> เนาะน้ำยาขนมจีนเนาะ โอ้โห เดี๋ยวจัดเมนูน้ำยาขนมจีนเนี่ยมีตัวขนาดนี้เนาะหมานครับหมานวันนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องถ้าท่านใดชอบหาอยู่หากินแบบนี้ก็ฝากกดติดตามไว้นะครับพันผลหากินไปตามจังหวะเวลาของธรรมชาติตามฤดูกาลนะผมช่วงนี้ก็ดักลอบนะครับก็พอได้กินอยู่ครับลอบ20หลังลอบใหญ่นะครับ20หลังก็ได้เรื่อยๆครับบางวันก็หมานปลานิลตัวเท่านี้นะครับ2 โลเนาะ สำหรับท่านใดอยากเห็นกดติดตามไว้ครับผมคลิปหน้าเราน่าจะหมานอีกนะครับ <laughs> คลิปนี้ผมละพันภูมิลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ